ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแล้วนะฮะ
พายเรือ
พายเรือแล้วพายเป็นไหมครับ
เป็น
เอ้ย
ไม่ตกน้ำเลย
เออ ถือไว้นะ ถือไว้นะ แวบ แวบ
ถ่ายรูป
อ่า ยิ้มดิ ยิ้มดิ
น้องเสือ
ถ่ายแล้วมันถ่ายอยู่ นี่ไง ยิ้มดิ เออ โชว์ท่ากังฟูดิ
วิทยุดิสมัยก่อนเลย บ้านเราเคยมี อืมทุกคนต้องมีเนี่ย
เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แพมาลีไล ใช้ชื่อคำว่าแพก็ไม่ได้ เหมือนเป็นโฮมสเตย์มากกว่า
ที่นี่เขาก็จะมีห้องพักหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์กันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งบนบกนะฮะ แล้วก็มีทั้งในน้ำ โอ้โห เป็นไงฮะ ห้องแบบเก๋ไก๋มากๆนะครับ เหมาะสำหรับผู้คนต่างๆที่เดินทางมาเที่ยวและนี่ครับ เป็นโรงหนังส่วนตัวของพวกเราที่นี่นะฮะ หลังนี้ครับ บ้านต้นไม้ สุดยอดครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่ไม่มีห้องน้ำนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นเต็นท์ โอ้โห แบบใครชอบแคมปิ้งต้องตรงนี้เลยครับ และนี่ครับไฮไลท์ของเรานะครับ เราพักกันที่นี่นะฮะ เป็นบ้านที่อยู่ริมน้ำนะครับ ป่าชายเลน อีกฝั่งหนึ่งก็โหเก๋ไก๋ไม่แพ้กันนะครับ ที่นี่สุดยอดมากๆ
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแล้วนะฮะ ไม่รู้เรียกว่า แม่น้ำอะไร แต่ว่าตรงเนี้ยมันชื่อว่าบางตะบูนนะครับ น้ำมันก็เป็นเหมือนน้ำกร่อยอะครับ ผมว่าใครที่แบบหาที่พักชิวๆดูด้านหลังดิ เห็นปะ เห็นหมดเลยนะ เออ อยู่ติดริมน้ำเลยเก๋ๆไกลๆกู้ๆเลยครับ ผมว่าใครที่อยากมาพักหนึ่งวัน นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาคือเห็นพระอาทิตย์ตกเป็นวิวพระอาทิตย์ตกจริง แต่ว่าห้องอะ แสงมันจะส่องค่อนข้างร้อน เหมือนกัน แต่ตอนนี้พระอาทิตย์มัน เห็นไหม พระอาทิตย์เขาโดนเมฆบังไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เลยชิลๆแต่ตอนเช้าเราจะเปิดม่านนะครับ นอนดูน้ำได้แบบสบายเลย เพราะมันจะไม่ร้อน เพราะพระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งนู้นด้านหลัง โอ้ เรือจอดเฉยๆไม่ค่อยไหวนะฮะมึน จะอ้วกเพราะว่ามันมีคลื่น แต่ถ้าพายมันยังโอเคนะนี่คุณโมจิ bye bye ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
เด็กชายขี้โม ลุงโมจิตกปลา
ตกดิ
โมจิตกดู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลุงถอยก่อน โมจิเออ นั่นแหละ นี่ครับ
ยิ่งปลาทูไซส์เนี้ยยิ่งอร่อยมาชอบมากปลาทูเล็ก ใช่ปลาทูใหญ่มันจะไม่ค่อยเลิศ แต่ถ่ายพี่ๆเขา โหยังซ้อมกันอยู่เลยพี่ๆนักกีฬา
กินอะไรครับเนี่ยโมจิกินอะไรครับ
ปลาทู
ปลาทูมีสองตัวเหรอ
นั่นไง
อ๋อโอเค
สำหรับเมนูอาหารที่นี่นะครับ ใครที่ชอบอาหารรสจัดบอกเลยฮะว่าเด็ดมากๆที่สำคัญต้องบอกตรงนี้นะครับว่าอาหารเขาสดมากๆเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยคาเฟ่เก๋ๆนะครับ ใครชอบในสไตล์ เก้าสิบ นะฮะ ต้องมาครับ รับรองได้ว่า จะมีการใช้เวลาในการถ่ายรูปตรงนี้อย่างมากมาย สวยงามคลาสสิกและเก่าแก่มากๆนะครับ ยังไงก็ พวกเราขอลากับคลิปตรงนี้กันเลยนะครับ แล้วยังไงก็ มาสนุกกับคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ